สวัสดีครับเพื่อนๆคนชาว Morning Moon Village ทุกๆคนครับผมวันนี้คริปโตEARN นะฮะมาอยู่ในกับซีรีส์นะครับผมเกี่ยวกับการรีวิวอาชีพนะสำหรับสายฟรีนะที่เราสามารถทำได้นะครับแล้วก็หารายได้ได้จากการ ทำอาชีพพวกนี้นั่นเองเนาะนั่นก็คืออันนี้เป็น อี พี สอง และเป็นอาชีพใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นอาชีพการหา แร่นะครับในการเอาไปตีบวกนั่นเองเนาะก็คือแร่เนี่ยมันเราสามารถหาอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะการที่เราจะตีบวกนะครับผมก็คือเราต้องหาลุงโจใช่ไหม อืมนี่ลุงโจนั่นเองเนาะก็นี่นะครับผมถ้าเราสมมุติว่าเราจะตีบวกขวานอันนี้นะครับเราจะต้องใช้ Tool Fragment นะครับหนึ่ง เนี่ยหนึ่งอันเนี่ยก็คือสามสิบอันนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวอ่าแหลกอีกสามสิบอันนั่นเองเนาะการจะตีบวกหนึ่งครั้งนะครับให้ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะซึ่งวิธีการเนี่ยครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องหา ผลผลิตนะครับการที่เราจะมาเนี่ยก็คือการเอาพวกนี้มาย่อยนั่นเองเนาะสมมุติถ้าผมจะย่อยรองเท้าเนี่ยก็ย่อยได้ถ้าผม select ไปเนี่ยคือเราจะย่อยอันนี้หนึ่งอันเนี่ยเราก็ใช้หนังใช่ไหม หนังสร้าง อ่าเขาเรียกหนังสร้างรองเท้ามานะครับผมซึ่ง อันนี้ก็มีราคาสูงอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะก็เนี่ยนะครับใช้ประมาณนี้ก็คือเจ็ด กับสี่นะคือ Tool Fragment เนี่ยได้เจ็ดนะครับแล้วก็อ่าเจ้าตัวนี้ได้ แหลกได้สี่นะแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นถุงมือล่ะ สมมุตินี่ก็ได้เจ็ดกับสี่เหมือนกันคือชุดนี้นะครับ Fragment ได้เจ็ดอ่าแหลกได้สี่แต่ว่าถ้าเป็นพวกขวานนะครับขวานทองแดง ขวานทองแดงได้เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจอ่าได้สองกับหนึ่ง แล้วก็อันนี้ ถ้าเป็นขวานหินนะครับก็ได้ อันนี้ Tool Fragment สองแล้วก็แหลกอีกหนึ่งซึ่งเราหาขวานพวกนี้ได้ง่ายนะครับจากการที่เราไปตีหินนะครับแล้วก็ไป ตีไม้แล้วก็มาคราฟกับมาทิลดานั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันนะครับว่าเราหากันยังไงนั่นเองเนาะแล้วก็ทำการ สร้างแหลกนะครับแล้วก็คราฟหรือย่อยขวานพวกนี้มาเป็นแหลกแล้วก็ Tool Fragment นั่นเองเนาะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับตอนนี้ผมมีวัตถุดิบอยู่ไม้อยู่เท่านี้นะครับแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะมีหินอยู่ยี่สิบเก้านั่นเอง นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปลี่ยน ไอเทมอ่าไม่ใช่เป็นเปลี่ยนเครื่องมือก่อนเป็น ค้อนนะครับนี่แล้วก็ เจ้าตัว อันนี้ ค้อนอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นหินนะครับผม อ่ะ เพื่อเราจะเอาเนี่ยไปตีหินนั่นเองเนาะแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ มาดูที่มาทิลด้านะซึ่งมาทิลด้าเนี่ยเขาต้องการขวานนะเราต้องการขวานเนี่ยก็คือไม้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ไม้เนี่ยเราหาง่ายหินก็หาง่าย เราก็ใช้หินนะครับอยู่ที่เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับยี่สามสิบอันนะครับผมอ่ะตรงนี้นะที่เราต้องการนะครับผมแต่ถ้าเป็นขวานเนี่ยเขาก็จะใช้ ไม้สามสิบแล้วก็หินเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือสลับกันนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอามา craft ได้แล้วก็เพื่อเรา craft เนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้นะครับผม อ่าความชื่นชอบยี่สิบนะครับบวกยี่สิบนั่นเองอ่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกๆคนนะครับไปที่ ป่าหินแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเราก็มาถึง Rocky Road กันแล้วนะครับผมซึ่งเป็นที่มีหินเยอะมากๆแล้วก็มีเยอะมากๆใน map เลยนั่นเองเนาะก็เนี่ยนะครับก็ผมจะใช้ค้อนทุบหินนะประมาณนี้นั่นเองเนาะ อืมนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ซึ่งการทุบหินเนี่ยมันก็ทำได้เร็วนะครับ ผมว่าเร็วกว่าการทุบไม้นะเพราะว่ามันหินมันติดกันนะครับผมก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับคลิกหนึ่งครั้งค้างไว้แล้วก็ยาวเลยนะครับ อยู่ที่ step แต่ละคนนะอันนี้ก็เหลือสิบเอ็ดอันนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเราก็เดินกลับบ้านนะครับประมาณนี้ นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมได้เจ้าตัวหินมาอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบหินนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเรา ทำการ craft ตัวนี้กันแล้วกันเคมตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับกับการเคมมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าอันนั่นเองเนาะตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำการ มาที่มาทิลด้านะครับเพื่อทำการ craft นะเจ้าตัวพวกขวานนะครับขวานหินนั่นเองเนาะ ซึ่งการที่มา craft กับมาทิลด้าเนี่ยเราจะต้องใช้ เนี่ยพวกนี้นะครับ แล้วทำได้แค่สิบชิ้นต่อหนึ่งครั้งนะครับผม อืมอ่ะนะครับผมเมื่อเราทำการตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเลือกสิบชิ้นนะครับผมจากนั้นก็ทำการ confirm แป๊บนึงนะ reject แป๊บ อ๋อ ตัวนี้สิบ อ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าอันนะครับผมโอเคก็กด confirm ไปเลยนะครับปึ้ง รอสักครู่นะครับผมจากนั้นนะครับเมื่อเรา รอนะแล้วก็ให้เราเดินมาที่ ลุงโจเลยนะครับผม นี่ จะได้ไม่เสียเวลานะอ่ะโอเคนะครับ confirm เรียบร้อยจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาที่ลุงโจนะแล้วก็กดที่คำว่า dismantle ตรงนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่แบบมีขวานแบบผมนะผมมีขวานทองแดงอยู่อันนึงแล้วก็ขวานหินเยอะเลยนะครับผมตอนณตอนนี้นะก็เลือกอันที่ดีที่สุดนะครับเก็บไว้นะครับอย่างเช่น บวกสิบมีไหมถ้ามีก็ถือว่าเก็บไว้สักอันหนึ่งก็ดีนะครับเก็บไว้สักอันหนึ่งก็ดีนี่นะครับบวกสิบ นี่อันนี้เลยนะบวกสิบเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการติ๊กก่อนนะครับ เผื่อจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับผม อันนี้แล้วก็อันนี้ถ้าน่าจะบวกสิบนะครับอ่ะใส่ไปก่อนปุ๊บให้มันขึ้นตัว E เนาะจากนั้นมาที่ลุงโจนะครับแล้วก็กดที่ dismantle ตรงนี้หนึ่งอันนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆทำการเลือกทุกอันเลยนะครับที่ต้องการที่เราจะทำการย่อยนะครับผมอ่ะผมจะย่อยมาประมาณนี้นั่นเองนะ อืม นะครับย่อยย่อย ย่อยย่อยให้หมดนะครับย่อยได้ประมาณสักสิบสองอันนะถ้าจำไม่ผิด ให้เต็มตรงนี้ครับได้สิบสองอัน อ่าปึ๊บ ปึ๊บอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ย่อยไปก็ dismantle ไปปึ๊บ อ่ะสิบสองอันเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ เจ้าตัวแหลกอยู่ประมาณยี่สิบสี่แล้วก็สิบสองนะเออประมาณนี้นะครับผม อ่ะที่เหลือก็ย่อยต่อนะครับย่อยโอเคนะครับเราก็ย่อยขวานย่อย อ่าย่อยขวานหินแล้วก็ย่อยค้อนหินมาประมาณยี่อ่าสี่สิบเจ็ดอันนั่นเองเนาะก็มาดูกันนะครับอันนี้เราก็จะได้ มาที่ตรงนี้นะครับอันไหนว่า อันไหนว่านี่นะครับผมเราก็จะได้แหลกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดอันนั่นเองเนาะแล้วก็เจ้าตัวของ ตัวนี้นะครับ Tool Fragment นะครับผม ก็จะได้เก้าสิบแปดอันนั่นเองเนาะซึ่งซึ่งนะครับผมถ้าเรามาหาลุงโจเนี่ยแล้วเราทำการ ตัวนี้ครับ อัปเกรดนะเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เออ Fragment สามสิบ บวกหนึ่งนะแล้วก็แหลกอีกนะครับแหลกอีกสามสิบนั่นเองเนาะซึ่งการที่ตีบวกแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องทำเอาย่อยของพวกนี้นะครับมาทำการตีบวกนั่นเองเนาะซึ่งเราไปดูราคากันนะครับในตลาด Facebook นะว่ามันจะได้เท่าไหร่นั่นเองเนาะซึ่งผมเนี่ย อ่ะซึ่งผมเนี่ยมาดูที่อ่าสมมุติคนคนนี้นะครับเขาขายนะครับเขาเปิดร้านขายอยู่เนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เนี่ยนะครับ เจ้าตัว Tool Fragment เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนั่นเองเนาะแล้วก็แหลกอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม อ่ะโอเคเราได้คร่าวๆแล้วนะครับว่าเราจะยังไงนะครับเราก็ลองไปดูนะครับว่าถ้าเราจะขายบ้างเนี่ยเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับผมโอเค อ่ะเรามานั่งคำนวณกันนะครับ เรทนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะ สมมุตินะครับ เรามี Tool Fragment อยู่เก้าสิบแปดใช่ไหม เก้าสิบแปดอันก็คือคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เก้าสิบแปด นะครับเก้าสิบแปดคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดแปด บาทนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าแหลกนะครับผมอยู่สี่สิบเจ็ดคูณกับ ศูนย์จุดสาม นะครับผมก็จะได้สิบสี่ โหได้สิบสี่บาทเลยนะบวกกับ เท่าไหร่เมื่อกี้ เก้าจุดแปด นะครับผมอ่าโอเคนะถ้าเราหา วัตถุดิบได้นะครับผมเราก็จะได้เงินอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดเก้า บาทเลยนะครับผมสำหรับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวัตถุดิบเยอะๆนะครับ เพื่อนๆก็เราลองเอาไปคำนวณดูแล้วก็ลองมาคิดดูนะครับว่าเออมันขายได้หรือเปล่านะครับได้กำไรหรือเปล่าในการเล่นของเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับอาชีพนะครับ หาแร่นะครับไปขายหาแร่ตีบวกไปขายนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งสำหรับสายฟรีที่น่าทำนะครับและเป็นอาชีพใหม่ที่เพิ่งมาเร็วๆนี้นั่นเองเนาะอันนี้สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมมาช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่แบบ อยากจะพูดคุยกันมากกว่านี้นะครับหรืออยากได้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจคริปโตEARN ได้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะอัปเดตข่าวข่าวเรื่องราวของคริปโตเอิร์นอ่าคริปโตEARN นะครับผมแล้วก็เรื่องราวของ Morning Moon Village ลงไปใน Facebook Fanpage นั่นเองเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้นะครับก็ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย